ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ คำสอนฮวงโป แปลโดยท่านพุทธทาสภิกขุ ตอนที่ห้า บันทึกชึนเชา บทที่ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบหก ถาม จากข้อความทั้งหมดเท่าที่อาจารย์ได้กล่าวไปแล้ว ได้ความว่าจิตคือพุทธะ แต่มันไม่กระจ่างในข้อที่ว่า หมายถึงจิตชนิดไหนในประโยคที่ว่าจิตซึ่งเป็นพุทธะนั้น ตอบ เธอมีจิตอยู่แล้วกี่มากน้อยเล่า ถาม ก็แต่ว่าพุทธะนั้นเป็นจิตธรรมดาหรือจิตที่ตรัสรู้แล้วเล่า ตอบ ก็ในโลกนี้ที่ตรงไหนเล่าที่เธอเก็บจิตธรรมดาและจิตที่ตรัสรู้แล้วของเธอไว้ ถาม ในคำสอนของญาณทั้งสามมีกล่าวไว้ว่ามีจิตอยู่ทั้งสองอย่าง ทำไมท่านอาจารย์จึงปฏิเสธมันเสียเล่า ตอบ ในคำสอนแห่งญาณทั้งสามนั้น มีการอธิบายอย่างกระจ่างอยู่แล้วว่าทั้งจิตธรรมดาและจิตที่ตรัสรู้แล้วนั้น ก็ล้วนแต่เป็นมายา เธอไม่เข้าใจเอง ความยึดมั่นต่อความคิดว่าสิ่งทั้งปวงมีอยู่ทั้งหมดนี้เป็นความสำคัญผิด ไปเอาของลวงเหล่านั้นมาเป็นสัจจะ ความคิดต่างๆชนิดนั้นจะไม่เป็นมายาได้อย่างไรกัน เมื่อเป็นมายามันก็บังจิตนั้นเสียจากเธอ ถ้าเธอเพียงแต่ขจัดความคิดว่ามีจิตธรรมดา มีจิตตรัสรู้แล้วนั้นออกไปเสียจากเธอเท่านั้น เธอจะพบว่าไม่มีพุทธะอะไรที่ไหนอีก นอกจากพุทธะในจิตของตนเอง เมื่อท่านอาจารย์โพธิธรรมจากตะวันตกมาถึง ท่านได้ชี้ออกไปว่า สิ่งซึ่งคนทุกคนมีส่วนประกอบร่วมอยู่ด้วยนั่นแหละ คือพุทธะ คนจำพวกเธอพากันเตลิดไปด้วยความเข้าใจผิด คือไปจับฉวยเอาความคิดเช่นว่าอย่างธรรมดา หรืออย่างตรัสรู้แล้วขึ้นมา พร้อมกันนั้นก็บังคับความคิดต่างๆของเธอให้เตลิดออกไปข้างนอก สู่ที่ซึ่งมันพากันควบห่อไปเหมือนกับม้า ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นครอบคลุมปิดบังจิตของพวกเธอเอง ดังนั้นฉันขอบอกเธอว่าจิตคือพุทธะ ในทันทีที่ความคิดหรือความรู้สึกทางอายตนะเกิดขึ้น พวกเธอก็พลัดตกลงสู่คติทวินิยม กาลเวลาทั้งหมดซึ่งปราศจากการตั้งต้น และขณะซึ่งเป็นปัจจุบันขณะหนึ่งนั้นเป็นของอันเดียวกัน ไม่มีนี้ ไม่มีโน้น การเข้าใจซึมซาบในสัจจะข้อนี้ เรียกว่าการรู้แจ้งเห็นจริงที่สมบูรณ์ และไม่มีอะไรเหนือกว่า ถาม ถ้อยคำที่ท่านอาจารย์กล่าวมานี้มีรากฐานอยู่บนหลักธรรมอะไร ตอบ อ้าว หาหลักหาเหลิกกันทำไมอีกเล่า พอสักว่าเธอมีหลักเท่านั้น เธอก็พลัดพลุงลงไปสู่ความคิดแบบคติทวินิยมทันที ถาม เมื่อตะกี้นี้เองท่านอาจารย์ได้กล่าวถึงอดีตซึ่งไม่มีใครรู้ว่าตั้งต้นเมื่อไรกับปัจจุบันนั้นเป็นของอันเดียวกัน ด้วยการกล่าวอย่างนั้นท่านอาจารย์หมายถึงอะไร ตอบ มันเป็นเพราะการแสวงหาด้วยความอยากของเธอแท้ๆนี้ ที่เธอไปทำมันให้มีความแตกต่างกันขึ้น ระหว่างของสองอย่าง ถ้าเธอจะหยุดการแสวงหาด้วยความอยากเสียได้ แล้วมันจะมีความแตกต่างใดๆในระหว่างของสองอย่างนี้ได้อย่างไร ถาม ถ้ามันไม่แตกต่างกันแล้ว ทำไมท่านอาจารย์จึงใช้คำเรียกมันต่างกันเล่า ตอบ ถ้าเธอไม่ไปเอ่ยถึงอย่างธรรมดา กับอย่างตรัสรู้แล้วขึ้นมาแล้ว ใครเล่าจะอยากลำบากไปพูดกันถึงเรื่องชนิดนี้ ในเมื่อสิ่งซึ่งจัดเป็นอย่างๆพวกพวกเหล่านั้นก็ไม่ได้มีอยู่จริง แล้วจิตก็ไม่ได้เป็นจิตจริง และเมื่อทั้งจิตและทั้งสิ่งซึ่งถูกจัดเป็นอย่างๆพวกพวกเหล่านั้น โดยแท้จริงเป็นมายาแล้ว เธอจะหวังหาสิ่งใดๆได้ที่ไหนกันเล่า ถาม มายาได้บังจิตของเราเองเสียจากเรา แต่จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ท่านอาจารย์ก็ยังไม่ได้สอนพวกเราว่าทำอย่างไร จึงจะกำจัดมายานั้นเสียได้ ตอบ การเกิดขึ้นของมายาก็ดี การถอนมายาออกเสียได้ก็ดี ล้วนแต่เป็นมายาด้วยกัน มายาไม่ใช่สิ่งซึ่งมีรกรากอยู่ในความจริง มันตั้งอยู่ได้ก็เพราะความคิดแบบทวินิยมของพวกเธอ ถ้าพวกเธอเพียงแต่หยุดปล่อยตนไปตามความคิดที่ทำให้เกิดเป็นของคู่ตรงกันข้าม เช่น อย่างธรรมดากับอย่างตรัสรู้แล้วเสียเท่านั้น มายาก็จะสิ้นสุดลงไปได้เองทันที และแล้วถ้าเธอยังขืนอยากจะทำลายมันในที่ทุกๆแห่งที่มันอาจจะมีอยู่ เธอจะพบว่าไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่เลย แม้แต่เส้นขนเดียวให้เธอเกาะ นี่แหละ คือความหมายของคำที่ว่า ฉันจะปล่อยเสียทั้งสองมือ เพราะเมื่อเป็นดังนั้นแล้ว ฉันจะพบพุทธะในจิตของฉันโดยแน่แท้นั่นเอง ถาม ถ้าไม่มีอะไรให้เกาะยึดเสียเลยแล้ว ธรรมะจะถูกถ่ายทอดได้อย่างไรกัน ตอบ มันเป็นการถ่ายทอดจิตด้วยจิต ถาม ถ้าจิตเป็นสิ่งที่ถูกใช้สำหรับการถ่ายทอด ทำไมท่านอาจารย์จึงกล่าวว่าจิตก็ไม่ได้ตั้งอยู่เหมือนกัน ดังนี้เล่า ตอบ การไม่ได้รับธรรมะอะไรเลยนั่นแหละ เรียกว่าการถ่ายทอดจิต การเข้าใจซึมซาบ จิตชนิดนี้หมายความว่าไม่มีจิตและไม่มีธรรมะ ถาม ถ้าไม่มีจิตและไม่มีธรรมะแล้ว การถ่ายทอดหมายถึงอะไรกันเล่า ตอบ พวกเธอได้ยินคนเขาพูดกันถึงการถ่ายทอดจิต แล้วพวกเธอก็พูดกันถึงอะไรบางอย่างที่พวกเธอเองหวังว่าจะได้รับ ดังนั้นท่านอาจารย์โพธิธรรมจึงได้กล่าวว่า ธรรมชาติแท้ของจิตนั้น ถ้าเข้าใจซึมซาบแล้ว คำพูดของมนุษย์ไม่สามารถหว่านล้อมหรือเปิดเผยมันได้ ความตรัสรู้คือความไม่มีอะไรให้ใครต้องลุถึง และผู้ซึ่งได้ตรัสรู้แล้ว ก็ไม่พูดว่าเขารู้อะไร ถ้าเผอิญอาตมาทำความกระจ่างในข้อนี้ให้แก่พวกเธอ อาตมาสงสัยว่าพวกเธอจะทนมันไหวหรือ ถาม ความว่างซึ่งเห็นแผ่อยู่ตรงหน้าเรา ในสายตาของเรานั้นเป็นสิ่งที่เห็นได้ว่ามีอยู่จริง เมื่อเป็นดังนั้น มิเป็นว่าท่านอาจารย์กำลังชี้ไปยังสิ่งบางสิ่ง ซึ่งเห็นเห็นอยู่ และกำลังเห็นจิตอยู่ อยู่ในมันไปหรือ ตอบ จิตชนิดไหนกันนะ ที่ฉันอาจจะบอกให้ดูได้ในสิ่งต่างๆ ที่เป็นวิสัยแห่งการดูด้วยตา สมมุติว่าเธอดูเห็นได้ มันจะเป็นแต่เพียงจิตส่วนที่เป็นแสงสะท้อนกลับ อยู่ตามสิ่งต่างๆ ที่เห็นได้ด้วยตาเท่านั้นเอง เธอจะเป็นเหมือนคนที่กำลังมองดูหน้าตัวเองในกระจกเงา แม้เธออาจจะเห็นมันได้กระจ่างเหมือนของจริงไปทุกอย่าง เธอก็ยังคงเป็นเพียงผู้มองอยู่ที่เงาสะท้อนล้วนๆเท่านั้นเอง นี่มันมีผลคุ้มค่าอะไรที่ไหนกัน ที่ทำให้พวกเธอต้องวิ่งมาหาอาตมา ถาม ถ้าไม่ให้เราเห็นด้วยอำนาจของแสงสะท้อนแล้ว เมื่อไรเล่าเราจะเห็นกันได้สักที ตอบ ตลอดเวลาที่พวกเธอยังฝากตัวเองไว้กับด้วยอำนาจของอยู่ดังนี้ พวกเธอก็จะตกอยู่ภายใต้อำนาจของสิ่งที่เป็นมายาบางสิ่งอยู่ร่ำไป เมื่อไรพวกเธอจะเข้าใจได้สำเร็จกันสักทีนะ แทนที่จะปฏิบัติตามผู้ที่บอกให้เธออ้ามือกว้างหมดทั้งสองมือ เหมือนคนที่ไม่มีอะไรจะปล่อยอีกแล้ว เธอก็มัวไปเสียแรงงานในการเที่ยวโอ้อวดว่ามีอะไรสารพัดอย่าง ถาม แม้ผู้ที่เข้าใจเรื่องแสงสะท้อนดี แสงสะท้อนก็ยังไม่มีอยู่อีกหรือ ตอบ ถ้าเป็นของดุ้นๆก็ยังไม่มีตัวตนที่ตั้งอยู่เสียแล้ว มันจะยิ่งไม่มีมากลงไปอีกสักเท่าไหร่ ในการที่เราจะเอาอะไรกับสิ่งที่เป็นเพียงแสงสะท้อน อย่าเที่ยวได้พูดพร่ำเหมือนคนเดินฝันลืมตา คือคนเดินละเมอ ไปให้มากเลย เมื่อก้าวเข้าไปในศาลาธรรมประจำเมือง ท่านอาจารย์ได้ประกาศออกมาว่า การมีความรู้ต่างๆมากมายหลายประเภทนั้น ไม่อาจจะเปรียบกันได้ กับการที่สามารถเพิกถอนเสียได้ซึ่งการแสวงหาทุกสิ่ง ซึ่งการทำได้อย่างนั้น เป็นสิ่งเลิศสุดเหนือสิ่งทั้งปวง จิตมิได้เป็นสิ่งที่มีมากมายหลายชนิด ไม่มีหลักธรรมแท้จริงอะไรที่อาจจะพูดกันได้โดยทางคำพูด เมื่อไม่มีอะไรต้องพูดกันอีก ก็ต้องเลิกประชุม ถาม สัจจะอย่างโลกหมายความว่าอะไร ตอบ เธอจะไปทำอะไรกับไม้กาฝากชนิดนั้นนะ ความจริงคือความบริสุทธิ์ถึงที่สุด ทำไมจะต้องไปถกกันถึงคำที่ไม่บริสุทธิ์เหล่านั้นเล่า ความที่ปราศจากความคิดนึกต่างๆ อย่างเด็ดขาด เรียกว่าปรีชาของความมีจิตปกติ ทุกวันไม่ว่าเดินอยู่ ยืนอยู่ นั่งอยู่ หรือนอนอยู่ก็ตาม หรือในการพูดจาทั้งหมดก็ตาม จึงยังคงเป็นผู้มีจิตที่ปราศจากการยึดถือ ทุกๆอย่างในสิ่งแวดล้อมทั้งปวง ไม่ว่าจะพูดหรือแม้เพียงแต่กระพริบตา ขอให้ทำมันไปด้วยความที่จิตปกติถึงที่สุด เดี๋ยวนี้เรากำลังอยู่ในตอนปลายของระยะห้าร้อยปีที่สาม นับแต่พุทธปรินิพพานมา นักศึกษาเซนแทบทั้งหมดได้เอียงไปในทางยึดถือเสียงและรูปทุกชนิด ทำไมพวกเธอจึงไม่ลอกแบบเราโดยการปลดเปลื้องความคิดทุกอย่างออกไปเสีย ราวกับว่ามันไม่ได้มีอยู่เลย หรือราวกับว่ามันเป็นไม้ผุผุชิ้นหนึ่ง หินก้อนหนึ่ง หรือขี้เถ้าที่ชืดแล้วเท่านั้นเล่า หรือลอกแบบเราด้วยการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆอย่างแผ่วเบาที่สุด เท่าที่ควรจะทำได้ในแต่ละโอกาสเล่า ถ้าเธอไม่อยากทำอย่างนั้น และเผอิญตายลงเดี๋ยวนี้ เธอจะถูกทรมานโดยยมพบาล หมายเหตุ ยมพบาลคือเจ้าแห่งนรกโดยบุคลาธิสถาน โดยธรรมาธิสถานหมายถึงความทุกข์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากการตาย ผู้แปลเป็นไทย พวกเธอต้องหลีกเลี่ยงจากคำสอนเรื่องความมีอยู่ และเรื่องความไม่มีอยู่เสียให้หมด เพราะจิตนั้นเหมือนกับดวงอาทิตย์ ในข้อที่มันอยู่ในความว่างตลอดนิรันดร ส่องแสงได้โดยธรรมชาติของมันเอง และส่องแสงโดยไม่ตั้งใจจะส่องแสง นี่ไม่ใช่สิ่งซึ่งพวกเธออาจจะทำให้สำเร็จได้โดยปราศจากความภาคเพียร แต่เมื่อเธอลุถึงขั้นที่ไม่มีความยึดถือต่อสิ่งใดๆหมดแล้ว เธอก็จะเป็นผู้ที่ทำอยู่เหมือนที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านทำ การทำอย่างนี้จะเป็นการกระทำที่เข้าร่องเข้ารอยกันได้จริงๆกับคำที่กล่าวว่า จงทำจิตให้เป็นจิตชนิดที่ไม่อิงอาศัยอยู่บนอะไรเลย เพราะว่านี่แหละคือธรรมกายแท้ของเธอ ซึ่งเรียกได้ว่าการตรัสรู้ที่สมบูรณ์ถึงที่สุด ถ้าเธอไม่สามารถเข้าใจซึมซาบในข้อนี้ แม้เธอจะมีความรู้อย่างลึกซึ้งจากการศึกษาของเธอ หรือแม้เธอจะมีความเพียรอย่างสาหัส และบำเพ็ญทุกรกิริยาอย่างตึงเครียดที่สุด เธอก็จะยังคงล้มเหลวต่อการรู้แจ้งถึงจิตของเธอเองอยู่นั่นเอง ความพยายามทั้งหมดของเธอจะเดินทางผิด และเธอก็จะเข้าไปสมทบในครอบครัวของมารโดยแน่นอน อานิสงส์อะไรกันที่เธอจะได้รับจากวัดปฏิบัติชนิดนี้ มันเหมือนกับที่ครั้งหนึ่ง ท่านอาจารย์ชิกุงได้พูดไว้ว่า พุทธะนั้นคือสิ่งซึ่งจิตของเธอเองสร้างขึ้นแท้ๆ เมื่อเป็นดังนั้นจะแสวงหาพุทธะนั้นจากพระคัมภีร์ต่างๆได้อย่างไรกัน ดังนี้ แม้พวกเธอจะได้ศึกษาถึงเรื่องทำอย่างไรถึงจะบรรลุถึงความเป็นพระโพธิสัตว์สามประเภท ความเป็นพระอรหันต์สี่ประเภท และภูมิทั้งสิบแห่งความก้าวหน้า ต่อการตรัสรู้ของพระโพธิสัตว์ จนกระทั่งใจของเธอเต็มไปด้วยความรู้เหล่านี้แล้วก็ตาม เธอก็จะยังคงทำตัวให้เคว้งคว้างอยู่ตรงกลางระหว่าง อย่างธรรมดาและอย่างตรัสรู้แล้วอยู่นั่นเอง การที่ไม่ดูให้รู้ว่าวิธีการแห่งการปฏิบัติเพื่อลุถึงทางทางโน้นทุกวิธี ล้วนแต่กินเวลานิดเดียวทั้งนั้น นั่นเป็นสังสาริกธรรม คือสิ่งที่ทำให้เวียนว่ายไปในวัฏสงสารไม่รู้ส่าง แรงยิงของมันเมื่อใช้ไปแล้วครั้งเดียวก็หมด ลูกศรก็ตกดิน พวกเธอสร้างขึ้นแต่ชีวิตชนิดที่ไม่ทำให้ความหวังของเธอเต็มได้ ช่างอยู่ต่ำกว่าประตูโคตรภูเสียนี่กระไร ซึ่งจากนั้นกระโดดแพลบเดียวก็ถึงพุทธเกษตร หมายเหตุโคตรภูหมายถึงสุดยอดของความเป็นมนุษย์ธรรมดา หลังจากนั้นก็เป็นพระอริยเจ้า พุทธเกษตรหมายถึงเขตของความเป็นพระพุทธเจ้า ผู้แปลเป็นไทย มันเป็นเพราะว่าเธอไม่อยู่ในพวกที่กระโดดแพลบเดียวถึง เธอจึงยังคงดันทุรังไปในทางที่จะเรียนให้ทั่วจบถึงวิธีการต่างๆ ที่พวกคนโบราณตั้งไว้ เพื่อการมีความรู้ที่ยังอยู่ในระดับของความคิดปรุงแต่ง ท่านอาจารย์ชิกุงยังได้กล่าวไว้ด้วยว่า ถ้าเธอไม่พบอาจารย์ชั้นยอด เธอก็กลืนยามหายานเข้าไป เป็นหมันเปล่า ดังนี้ ถ้าพวกเธอจะใช้เวลาของเธอทั้งหมด ไม่ว่าเดินอยู่ ยืนอยู่ นั่งอยู่ หรือนอนอยู่ก็ตาม ให้เป็นการฝึกฝนเพื่อจะหยุดเสีย ซึ่งการกระทำต่างๆของจิตของเธอเอง ในการที่จะก่อรูปความคิดต่างๆขึ้น เมื่อเป็นดังนั้น เธอก็จะเป็นผู้เที่ยงแท้ ต่อการลุถึงจุดหมายปลายทางขั้นสุดท้าย เนื่องจากธรรมที่เป็นกำลังของเธอยังมีไม่พอเธอจึงไม่สามารถที่จะข้ามสังสารวัฏได้ ด้วยการกระโดดทีเดียวถึง แต่เมื่อห้าหรือสิบปีผ่านไป เธอก็จะมีการตั้งต้นที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน แล้วก็จะสามารถก้าวหน้าต่อไปได้เองเป็นธรรมดา แต่มันเป็นเพราะเธอไม่เป็นบุคคลประเภทนั้น เธอจึงรู้สึกว่าจำเป็นต้องใช้จิตของเธอเองในการศึกษาทยานะและศึกษาเรื่องทางทางโน้น การทำอย่างนั้นมันมีอะไรเกี่ยวกับพุทธศาสนาด้วยเล่า ดังนั้นจึงมีคำกล่าวว่าทั้งหมดเท่าที่พระตถาคตได้สอนนั้น มีอยู่เพียงเพื่อจะกลับใจมหาชน มันเหมือนกับแสร้งลวงไปว่าใบไม้เหลืองๆเป็นทองคำแท้ เพื่อให้น้ำตาของเด็กหยุดไหลเท่านั้นฉะนั้นมันต้องไม่ถูกยึดถือว่าเป็นความจริงที่เด็ดขาดแต่ประการใด ถ้าเธอถือเอาเป็นความจริง เธอก็ไม่ใช่สมาชิกแห่งนิกายเรา แล้วมันจะมีผลอะไรกับธรรมชาติเดิมแท้ของเธอเล่า ดังนั้นข้อความในสูตรจึงกล่าวว่า สิ่งซึ่งเรียกว่าปัญญาอันสมบูรณ์ถึงที่สุดนั้น หมายความว่าไม่มีอะไรเลยจริงๆที่ต้องลุถึงถ้าเธอสามารถเข้าใจความข้อนี้ได้ เธอก็จะเห็นอย่างแจ่มแจ้งว่า ทั้งพุทธวิธีและมารวิธี ก็ล้วนแต่พลาดจากเป้าหมายนี้อย่างสิ้นเชิงโดยเท่ากัน จักรวาลเดิมที่รุ่งเรืองและบริสุทธิ์นั้นไม่ใช่ของเหลี่ยมหรือของกลม ไม่ใช่ของใหญ่หรือของเล็ก มันปราศจากความแตกต่างว่ายาวหรือสั้นใดๆทั้งหมด มันอยู่เหนือการเกี่ยวข้อง เหนือการกระทำ เหนือวิชชา และเหนือการตรัสรู้ พวกเธอต้องเห็นให้ชัดลงไปว่าโดยแท้จริงแล้วไม่มีอะไรเลย ไม่มีทั้งมนุษย์สามัญ ไม่มีทั้งพุทธะทั้งหลาย มหาโลกธาตุมีจำนวนนับไม่ถ้วนดุจเม็ดทรายในโลก ก็เป็นเพียงฟองน้ำเม็ดเล็กๆ ญาณทั้งหลายและอริยภาวะทั้งปวง เป็นเพียงเส้นแฉกๆของแสงฟ้าแลบ ในบรรดาสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด ไม่มีอะไรซึ่งเป็นตัวแท้ของจิต ธรรมกายตั้งแต่โบราณกาลมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ รวมทั้งพระพุทธเจ้าทั้งปวง และพระสังฆปรินายกทั้งหลาย เป็นหนึ่งแล้ว มันจะขาดอะไรไปสักเส้นขนเดียวได้อย่างไรกันเล่า ถ้าแม้เธอเข้าใจความข้อนี้ เธอก็ต้องทำความภาคเพียรเข้มแข็งถึงที่สุด ตลอดทั้งชีวิตนี้ พวกเธอไม่อาจจะมีอะไรเป็นที่แน่นอนอยู่ทุกเวลาว่าจะได้มีชีวิตอยู่ยืนยาว จนกระทั่งได้หายใจอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ ถาม ท่านพระสังฆปรินายกองค์ที่หกเป็นคนไม่รู้หนังสือ ทำไมท่านจึงได้รับมอบผ้ากาสาวพัสตร์เครื่องหมายตำแหน่ง ซึ่งยกท่านสู่ตำแหน่งนั้น ท่านเชนสุยเพื่อนนักศึกษาคู่แข่งขันคนหนึ่ง อยู่ในฐานะสูงกว่าศิษย์อื่นๆตั้งห้าร้อยคน เพราะเป็นอาจารย์ช่วยสอนและสามารถอธิบายความหมายอันลึกซึ้งของพระสูตรต่างๆได้ถึง สามสิบสอง คัมภีร์ ทำไมท่านจึงไม่ได้รับผ้ากาสาวพัสตร์นั้น หมายเหตุ พระสังฆปรินายกองค์ที่หกคือท่านเว่ยหลาง ท่านเชนสุยคือท่านชินเชา มีกล่าวอยู่ในหนังสือสูตรของเว่ยหลาง หมวดที่หนึ่ง ผู้แปลเป็นไทย ตอบ เพราะว่าท่านเชนสุยยังคงปล่อยตนไปในความคิดปรุงแต่ง คือในธรรมที่นำไปสู่การกระทำ ประโยคที่ว่าเมื่อเธอปฏิบัติเธอจึงจะบรรลุ ท่านองค์นั้นก็ยังยึดถือว่าเป็นของจริงอยู่ ดังนั้นพระสังฆปรินายกองค์ที่ห้า ท่านจึงทำการมอบหมายธรรมแก่ท่านฮุยเหน่ง หรือเว่ยหลาง ชั่วขณะนั้นเอง ท่านฮุยเหน่งก็ได้บรรลุถึงความเข้าใจซึมซาบ ชนิดที่ไม่ต้องมีคำพูด และได้รับธรรมมหฤทัยอันลึกซึ้งที่สุดของพระตถาคตไปอย่างเงียบกริบ นั่นแหละ คือข้อที่ว่าทำไมธรรมนั้นจึงถูกถ่ายทอดไปอย่างท่าน พวกเธอไม่เห็นว่าหลักคำสอนอันเป็นรากฐานของธรรมนั้น คือหลักที่ว่าไม่มีธรรม ถึงกระนั้นหลักที่ว่าไม่มีธรรมนั่นแหละ เป็นธรรมอยู่ในตัวมันเอง และบัดนี้หลักที่ว่าธรรมไม่มีนั้นก็ได้ถูกถ่ายทอดไปแล้ว หลักที่ว่ามีธรรมจะเป็นธรรมไปได้อย่างไรกัน ใครก็ตามเข้าใจซึมซาบความหมายของข้อความนี้ ย่อมควรที่จะได้นามว่าภิกษุ คือผู้ซึ่งเชี่ยวชาญต่อธรรมปฏิบัติ ถ้าเธอไม่เชื่อความข้อนี้ เธอลองอธิบายความหมายของเรื่องต่อไปนี้ดู ท่านเว่ยมิงได้ปีนขึ้นไปยังสุดยอดแห่งภูเขาต้ายื่น เพื่อพบพระสังฆปรินายกองค์ที่หก ท่านสังฆปรินายกได้ถามว่ามาทำไม มาเพื่อจีวรหรือมาเพื่อธรรม ท่านเว่ยมิงได้ตอบว่าไม่ได้มาเพื่อจีวร แต่มาเพื่อธรรม เมื่อเป็นดังนั้น พระสังฆปรินายกได้กล่าวว่า ขอให้ท่านทำจิตของท่านให้เป็นสมาธิสักขณะหนึ่ง และเว้นการคิดในความหมายของคำว่าดีและชั่วเสียให้หมด ท่านเว่ยมิงได้ทำตามคำสั่ง และพระสังฆปรินายกได้กล่าวต่อไปว่า เมื่อท่านไม่คิดถึงความดี และไม่คิดถึงความชั่วอยู่ ตรงขณะนี้แหละ เธอจะย้อนกลับไปสู่ภาวะที่เธอได้เป็นอยู่ในขณะก่อนแต่ที่มารดาบิดาของเธอเองเกิดมา พอพูดจบท่านเว่ยมิงก็ได้ลุถึงความเข้าใจซึมซาบ ชนิดที่ไม่ต้องมีเสียงพูดได้โดยแวบเดียว ต่อจากนั้นท่านได้หมอบลงบนพื้นดินและได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าเหมือนกับคนที่ดื่มน้ำอยู่ ย่อมรู้ได้ด้วยตนเองว่ามันเย็นอย่างไร ข้าพเจ้าได้อยู่กับท่านสังฆปรินายกองค์ที่ห้าและศิษย์ทั้งหลายของท่านมาเป็นเวลาสามสิบปี แต่เพิ่งวันนี้เองที่ข้าพเจ้าสามารถขจัดความผิดพลาดต่างๆ ในวิธีคิดอย่างเก่าของข้าพเจ้าเสียได้ พระสังฆปรินายกองค์ที่หกได้ตรัสว่า ถูกแล้ว อย่างน้อยที่สุด บัดนี้ท่านย่อมเข้าใจว่า ทำไมเมื่อพระสังฆปรินายกองค์ที่หนึ่งจากอินเดียมาถึง ท่านจึงได้ชี้ตรงไปแต่ที่จิตของคน ซึ่งโดยจิตนั่นเอง เขาเหล่านั้นสามารถรู้แจ้งเห็นจริงถึงธรรมชาติเดิมแท้ของเขา และกลายเป็นพุทธะได้ และข้อที่ว่าทำไมพระสังฆปรินายกองค์นั้น จึงไม่เคยพูดถึงสิ่งอื่นนอกไปจากนี้เลย เรายังไม่เห็นกันอีกหรือว่าทำไมเมื่อพระอานนท์ได้ถามพระมหากัสยปะว่า พระพุทธองค์ซึ่งโลกบูชาได้ส่งมอบหมายอะไรให้อีกพร้อมกับจีวรทอง พระมหากัสยปะจึงร้องขึ้นว่า อานนท์ เมื่อพระอานนท์ขานตอบด้วยความเคารพว่าอะไรครับ ดังนี้ ท่านมหากัสยปะได้กล่าวต่อไปว่า ทิ้งเสาธงลงเสียที่ประตูวัดเถิด ดังนี้ นี่แหละคือนิมิตซึ่งพระสังฆปรินายกสายอินเดียองค์ที่หนึ่งท่านได้ให้แก่พระอานนท์ หมายเหตุพระมหากัสยปะเถระทางนิกายเซนถือว่าเป็นพระสังฆปรินายกองค์ที่หนึ่งสมัยพุทธกาลโน้น ธีรธาตุ ตลอดเวลาสามสิบปีที่พระอานนท์คนฉลาดปฏิบัติรับใช้ตามพระพุทธประสงค์ส่วนพระองค์มา แต่เนื่องจากท่านเป็นคนรักการได้ความรู้มากเกินไป พระพุทธองค์จึงได้ทรงตักเตือนท่านโดยตรัสว่า แม้เธอเที่ยวหาความรู้อยู่ตั้งหนึ่งพันวัน มันก็ยังทำประโยชน์ให้แก่เธอได้น้อยกว่าการฝึกฝนเรื่องทางทางนี้โดยเฉพาะ แม้เพียงวันเดียว ถ้าเธอได้ฝึกฝนมัน เธอจะไม่สามารถย่อยได้แม้แต่น้ำหยดเดียว จบบันทึกชึนเชา กลับมาติดตามรับฟังคำสอนฮวงโปโดยท่านพุทธทาสภิกขุ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ